นะครับนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมนมัสการ
นะโมนมัสการ
เมแห่งข้า
เมแห่งข้า
คือธูปเทียนทอง
คือธูปเทียนทอง
กราบไหว้บูชา
กราบไหว้บูชา
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระสังฆเจ้า
พระสังฆเจ้า
เหล่ามหาทวยเทพเทวดา
เหล่ามหาทวยเทพเทวดา
อันอยู่ในสวรรค์ช่อชั้นกำภพ
อันอยู่ในสวรรค์ช่อชั้นกันเปา
และอยู่ในรูปภพ
ที่อยู่ในรูปภพ
รูปรสมหาพรหม
รูปโสรสมหาพรหม
อีกทั้งเหล่าเทพธิดา
อีกทั้งเหล่าเทพธิดา
ที่อยู่ตามภูผา
ที่อยู่ตามภูผา
ห้วยเหว
ห้วยเหว
และคูหายอดคีรี
และภูหายอดคีรี
อยู่ในอากาศ
อยู่ในอากาศ
วิเชียรมนเทียนทอง
วิเชียรมนเทียนทอง
อีกทั้งเหล่าเทพธิดา
อีกทั้งเหล่าเทพธิดา
ที่อยู่ตามเกาะแก้ว
ที่อยู่ตามเกาะแก้ว
เมืองทอง
เมืองทอง
พระนครน้อยใหญ่
พระนครน้อยใหญ่
อีกทั้งเหล่าเทพธิดา
อีกทั้งเหล่าเทพธิดา
ที่อยู่ตามเคหา
ที่อยู่ตามเคหา
บ้านน้อยเรือนใหญ่
บ้านน้อยเรือนใหญ่
ทั่วทุกชนบท
ทั่วทุกชนบท
ที่ยังปรากฏกาย
ที่ยังปรากฏกาย
อยู่ในโรงศาล
อยู่ในโรงศาล
ราชพิธี
ราชพิธี
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
อยู่ตามห้วยหนองคลองบึง
ที่อยู่ตามห้วยหนองคลองบึง
แม่น้ำใหญ่
แม่น้ำใหญ่
ในพฤกษา
ในพฤกษา
ทุกหย่อมย่าดาวัน
ทุกหย่อมย่าและดาวัน
ที่เสมอกันและไม่เสมอกัน
ที่เสมอกันและไม่เสมอกัน
อีกทั้งยัง
อีกทั้งยัง
ยักษา
ยักษา
คนทัน
คนทัน
นาคและครุฑ
นาคครุฑ
ขอเชิญทั้งหลาย
ขอเชิญทั้งหลาย
ณ สถานที่มงคลแห่งนี้
ณสถานที่มงคลแห่งนี้
ดูก่อน
ดูก่อน
มหาพุทธทั้งหลาย
มหาพุทธ
ขอกราบไหว้บูชา
กราบไหว้บูชา
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
ตลอดจนอรหันต์ทั้ง36พระองค์
ตลอดจนอรหันต์ทั้ง36พระองค์
ดูก่อน
ดูก่อน
ผู้ประเสริฐกว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
ผู้ประเสริฐกว่าเทวดาทั้งหลาย
เป็นผู้สืบสานพระศาสนา
เป็นผู้สืบสานพระศาสนา
ขออำนาจทั้งหลายนี้ไซ
ขออำนาจทั้งหลายนี้ไซ
เกิดขึ้นทันใด
เกิดขึ้นทันใด
พุทธังวันทิตวา
พุทธังวันทิตวา
ธัมมังวันทิตวา
ธัมมังวันทิตวา
สังฆังวันทิตวา
สังฆังวันทิตวา
ด้วยเมแห่งข้า
ด้วยเมแห่งข้า
เป็นผู้สืบสานพระศาสนา
เป็นผู้สืบสานพระศาสนา
บูชาครูบาอาจารย์
บูชาครูบาอาจารย์
สวดมนต์ภาวนา
สวดมนต์ภาวนา
ขอทวยเทพเทวดา
ขอทวยเทพเทวดา
สาธุการก้องฟ้า
สาธุการก้องฟ้า
ให้ข้าสำเร็จ
ให้ข้าสำเร็จ
การเงินและการงาน
การเงินและการงาน
ธุรกิจและการค้า
ธุรกิจและการค้า
ให้เป็นพลังแห่งชีวิต
เป็นพลังแห่งชีวิต
เมื่อขยายธุรกิจแล้ว
เมื่อขยาย
ส่งต่างแดนแล้ว
ส่งต่างแดนแล้ว
เริ่มต้นธุรกิจใหม่แล้ว
เริ่มต้นธุรกิจใหม่แล้ว
ให้ข้าเร่งรีบเร็วไว
ให้ข้าเร่งรีบเร็วไว
สำเร็จทันใด
สำเร็จทันใด
นะโม
นะโม
นมัสสิตวา
นมัสสิตวา
ขอเดชะ
ขอเดชะ
พระศรีตรีพิษ
พระศรีตรีพิษ
พิสิทธิสุด
วิสิตสุด
รัตนาง
รัตนา
ที่คุณอดุลยเทพ
นิคุณ
มหิมเหสวน
มหิมเหสวน
วรธิบดี
วรธิบดี
บรมปรเมศ
บรมปรเมศ
สุรศัพท์
สุรศักดิ์
วรสลิด
วรสลิด
ดำรงศักดิ์
ดำรงศักดิ์
เอกอัค
เอกอัค
พิชุหะ
พยุหะ
พิชุรินทร์
วิชุรินทร์
สุทัศน์
อินสุทัศน์
ทิพเทวราช
ทิพเทวราช
แพรอมร
แพรอมร
นิวาสรัตน์
นิวาสรัตน์
สับเลิก
สัพพเลิก
ในภูมิโลกนี้
ในภูมิโลกนี้
นะโมเมแห่งข้า
นะโมเมแห่งข้า
ภายใต้ร่มกาสาวพัดนี้
ภายใต้ร่มกาสาวพัสนี้
ขอบูชา
ขอบูชา
พระผู้มีภาคเจ้า
พระผู้มีพระเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระสังฆเจ้า
พระสังฆเจ้า
อยู่เหนือเกล้าเหนือผม
อยู่เหนือเกล้าเหนือผม
ขอเชิญพระโมคคัลลานะ
ขอเชิญพระโมคคัลลานะ
เสด็จอยู่ตาซ้าย
เสด็จอยู่ตาซ้าย
ขอเชิญพระสารีบุตร
ขอเชิญพระสารีบุตร
เสด็จอยู่ตาขวา
เสด็จอยู่ตาขวา
ให้ข้าทั้งหลาย
ให้ข้าทั้งหลาย
เดินก้าวผ่านปัญหา
เดินก้าวผ่านปัญหา
ก้าวพ้นบ่วงแห่งมาร
ก้าวพ้นบ่วงแห่งมาร
ให้ดวงตาเห็นดวงธรรม
ดวงตาเห็นดวงธรรม
ให้มีเมตตา
ให้มีเมตตา
กรุณา
กรุณา
มุทิตา
มุทิตา
อุเบกขา
อุเบกขา
ด้วยอิทธิฤทธิ
ด้วยอิทธิฤทธิ
อิทธิฤทธัง
อิทธิฤทธัง
อรหังพุทโธ
อรหังพุทโธ
พุทธมหาเทโว
พุทธมหาเทโว
มหาราโพ
มหาลาโภ
พุทธังโลกาถัง
พุทธังโลกาถัง
พุทธังอรหันต์อะ
พุทธังอรหัง
นะมะพะทะ
นะมะพะทะ
สะพะกะ
สะสะพะกะ
หุลูหุลู
หุลูหุลู
สวาหายะ
สวาหายะ
ให้ข้าดังใจ
ให้ข้าดังใจ
อิมัง
อิมัง
สัจจะ
สัจจะ
วาจาจัง
วาจาจัง
อธิษฐามิ
อธิษฐามิ
ทุติ
ทุติ
อิมัง
อิมัง
สัจจะ
สัจจะ
วาจาจัง
วาจาจัง
อธิษฐามิ
อธิษฐามิ
ตติ
ตติ
อิมัง
อิมัง
สัจจะ
สัจจะ
วาจาจัง
วาจาจัง
อธิษฐามิ
อธิษฐามิ
ด้วยตัวแห่งข้า
ด้วยตัวแห่งข้า
ขออำนาจทั้งหลาย
ขออำนาจทั้งหลาย
ที่กราบไหว้บูชา
ที่กราบไหว้บูชา
พระผู้มีพระเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระสังฆเจ้า
พระสังฆเจ้า
ด้วยจิตอันบริสุทธิ์นี้
ด้วยจิตอันบริสุทธิ์นี้
ข้าขอตั้งจิตไว้ว่า
ข้าขอตั้งจิตไว้ว่า
อนุโมทนาบุญกับคุณสุนิ อนุโมทนาบุญกับคุณสุนิและก็คุณจันเพ็ญนางสาวภัทร คุณ นางสาว ดร.ภาคภูมิ นายเพิ่มผล นายโพธิพักใจ
สา
มีอารีขออนุโมทนา
อิเจรุนิ
อนุโมทนา
อะนิโสสะ
ก็ขอ
สังวิทา
สังวิภา
ปุกะยะปะ
ปุกะยะปะ
สัตตวิปิ
สัตตวิปิ
ปะสะอุ
ปะสะอุ
อะสังสุโล
อะสังวิสุโล
อุสะภุพะ
อุสะภุพะ
ขอทวยเทพเทวดา
ขอทวยเทพเทวดา
เมตตาแห่งข้า
เมตตาแห่งข้า
ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
ประกาศก้องฟ้า
ประกาศก้องฟ้า
ให้ข้าลูกหลาน
ให้ข้าลูกหลาน
ภายต้นกาสาวพัดนี้
ภายใต้ร่มกาสาวพัดนี้
เกิดความสำเร็จ
เกิดความสำเร็จ
ให้ข้าสำเร็จ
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 ด้วยการระบัดนี้เถิด
ด้วยการระบัดนี้เถิด สาธุ
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
สวาก
ขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
ผม นิมนต์พระอาจารย์ภิกษุสงฆ์หันหน้าทางนี้ได้ไหมครับ ให้พวกผมได้กราบพระกันหน้าตรงนี้ครับเราได้กราบพระพร้อมกันนะครับ อาจารย์หันหน้า หมุนหมุนหมุน แล้วก็ไปกราบพระพร้อมกันนะครับ อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ว่าตามผมนะครับ โอมกูเทวะนะมามิ
โอมกูเทวะนะมามิ
ขอกราบกราบด้วยความยินดี
ขอกราบกรานด้วยความยินดี
เคารพเคารพน้อม
เคารพเคารพน้อม
ครูผู้เฒ่าแต่ก่อนแก่และปัจจุบัน
ครูผู้เฒ่าแต่ก่อนแก่และปัจจุบัน
ครูเลขและครูยัน
ครูเลขและครูยัน
ครูว่านและครูยา
ครูว่านและครูยา
ครูตำรับครูตำรา
ครูตำรับครูตำรา
ครูเวทมนต์ดลคาถา
ครูเวทมนต์ดลคาถา
ครูนะโมกอขอและกอกา
ครูนะโมกอขอและกอกา
ครูอักขระขอมไทยทั้งหลาย
ครูอักขระของไทยทั้งหลาย
ด้วยเมแห่งข้าพเจ้าชื่อ
ด้วยเมแห่งข้าพเจ้าชื่อนางสาวรัตน์
ขอกราบไหว้บูชา
ขอกราบไหว้บูชา
ครูทั้งหลาย
ครูทั้งหลาย
เป็นศิษย์แห่งพระตถาคต
เป็นศิษย์แห่งพระตถาคต
ข้าพเจ้าเป็นลูกหลาน
ข้าพเจ้าเป็นลูกหลาน
ขอกราบไหว้บูชา
ขอกราบไหว้บูชา
ภิกษุสงฆ์ในหมู่ใหญ่
ภิกษุสงฆ์ในหมู่ใหญ่
ที่ดำเนินการทั้งหลาย
ที่ดำเนินการทั้งหลาย
สืบสานพระศาสนา
สืบสานพระศาสนา
ข้าขอบูชา
ข้าขอบูชา
ด้วยจิตอันบริสุทธิ์
ด้วยจิตอันบริสุทธิ์
ด้วยกาลบัดนี้เทอญ
ด้วยกาลบัดนี้เทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ ผมนิมนต์พระอาจารย์จุดธูปก่อนนะครับเดี๋ยวฆราวาสตาม นิมนต์ครับ ถือกระดาษ ถึงไม่กลัวตัวเอง โอเคครับ เดี๋ยวรอแป๊บนะฮะฆราวาสรอแป๊บนะครับ หลวงพ่อจุดก่อนนะครับ
จุดแล้วปักในกระถางอะไร
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์ใช่ครับ เดี๋ยวพอจุดธูปเสร็จแล้วนะครับ ต่างคนต่างก็เข้าไปกราบพระประธานในโบสถ์แล้วก็ไปได้เลยนะครับ หลังจากจุดธูปแล้วก็ไปกราบพระในโบสถ์แล้วก็ออกได้เลยนะครับ ไปที่ภาพยนตร์กัน
อนุโมทนาบุญกับนางสาวสวนิตา
ที่นู่น
ศรีสุ
ครับ
ศรีสิริ นนทบุรีจากชีวิตโคกระบืออุทิศบุญกุศลให้กับ โคกระบือและเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งบิดามารดาพ่อแม่ทั้งวิชาทุกคน แล้วก็ ปาท่องโก๋110 บาทนะขออนุโมทนาในบุญในกุศล ด้วยบุญในกุศล ซื้อที่ดินถวายวัด 20 บาทนะ ด้วยบุญด้วยอานิสงส์ซื้อที่ดินถวายวัดให้มีที่อยู่ที่อาศัยมีบริวารมากมายได้อยู่ได้อาศัยได้เป็นเจ้าของที่ดินเศรษฐีที่ดินเยอะๆสาธุอนุโมทามินะก็ขออนุโมทนาในบุญในกุศลศรัทธา ญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มาในวันนี้ถ้าเวียนเทียนนะให้กับหลังหันนะโยมนะถ้าจะเวียนเทียนนะกับหลังหันนะก็มาทางนี้นะวนทางนี้ นะถ้าจะเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุนะให้วนมาทางนี้นะคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มาในวันนี้ได้ร่วมในการเป็นเจ้าภาพถวายเทียนพรรษา นะเทียนทำปราสาทผึ้งนะเทียนทำปราสาทผึ้งนั้นก็ขอเชิญนะก็ขอเชิญได้นะร่วมในบุญในกุศลร่วมกัน ก็ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ห้องน้ำห้องสุขาด้านทิศตะวันออกนะห้องน้ำห้องสุขา นะด้านทิ ตะวันออก ตรงลานจอดรถก็ไปทางด้านโน้นเลยนะห้องน้ำห้องสุขาดอกไม้ธูปเทียนก็ตามกำลังศรัทธานะดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา จุดธูปจุดเทียนนมัสการองค์พระธาตุ ถวายสังฆทานแล้วก็นำสังฆทานก็ไปถวาย พระคุณเจ้าที่อยู่ด้านในพระวิหาร อนุโมทนาบุญกับนางสาวปาริฉัตรสินสิริ อนุโมทนาเป็นเจ้าภาพระฆังสำริด1 ลูก 1,000 บาทนะก็ขออนุโมทนาด้วยบุญด้วยอานิสงส์ในการเป็นเจ้าภาพระฆังสำริดนะถวายเป็นพุทธบูชาในวันนี้มีชื่อมีเสียงก้องดังกังวานเหมือนดังระฆังสำริดธุรกิจการงานการค้าการขายหน้าที่การงานก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุอนุโมทามิ ก็ขออนุโมทนาในบุญในกุศล ศรัทธาได้มาร่วมในการเป็นเจ้าภาพระฆังสำริดและก็ซื้อที่ดินถวายวัดไถ่ชีวิตโคกระบือรอพระประจำวันเกิด